สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวกนกนาฎนะคะ สวยๆเลยนี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปนะ นะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี่นะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไปค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ นะ จับสอดลอดสามเส้นไปค่ะ นะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่นะคะแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นพับมาค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดลงไป นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ นะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบ เซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ จับมานะ นะคะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีม่วงไว้ด้านบน จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะ แล้วเราก็สอดเข้าไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ลอดสามเส้นไปแบบนี้ สอดไปให้สุดเลย นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดเส้นริบบิ้นมานะคะ จับขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะ สอดลงในหน้ากลีบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จับริบบิ้นขึ้นด้านบนนี่ค่ะ นะคะ สีม่วงนะ พับลงมานะคะ บิดเป็นกรวยแบบนี้นะ นี่เส้นของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ รูนี้เราไม่สอดนะคะ เรามาจะมาสอดหลังเส้นสีขาวนี้นะ นะคะ สอดหลังเส้นสีขาว นี่ค่ะ แบบนี้ จับขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับลงมา บิดเป็นกรวยมา นี่นะคะ ริบบิ้นมันจะออกมาหลังเส้นสีขาวนี้นะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดลงไปนะ นี่ค่ะ นะคะ นะ พอ เสร็จสอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ สอดปลายตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนนะคะ นะคะแบบนี้นะ แล้วก็จับตะแคงมาด้านนี้ พับขึ้นด้านบนนะคะ พับลงมานะ บิดเป็นกลวยแบบนี้ สอดลงไป นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งสองเส้นนะ นี่ค่ะ พับมาด้านนี้ ปิดเป็นกรวยมาค่ะ นี่นะคะ มาแบบนี้นะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะ สอดกลับขึ้นไปเก็บ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ ดอกบัวกนกนาฎสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ